มีส่วนช่วยฟอกเลือดบำรุงร่างกายแบบง่ายๆกับสรรพคุณของมะนาว ช่วงอาหารสมองมาแล้วจ้า ถ้าหากคุณชื่นชอบอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของมะนาวแล้วก็รับรองได้เลยว่า คุณจะได้รับประโยชน์ที่ถูกใจอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. มีส่วนช่วยทำให้ชุ่มคอ 2. มีส่วนช่วยกำจัดแบคทีเรียในลำคอและกระเพาะอาหาร 3. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการไอได้อย่างยอดเยี่ยม 4. มีประโยชน์ในการแก้ปัญหาลำคออักเสบและกำจัดเสมหะ 5. มีวิตามิน B1 B2 และแคลเซียมรวมไปถึง วิตามินซีสามารถช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง และอย่างสุดท้ายครับ เมื่อคุณรับประทานหรือดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ สามารถช่วยชะลอวัยได้ ประโยชน์ดีๆ จากน้ำมะนาวยังมีอีกมาก อย่าลืมเข้ามารับชมเพิ่มเติม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ และอย่าลืมเข้าไปรับชมที่ liney.com ด้วยล่ะ ขอบคุณครับ